นะคะมาตรา10มาตรา90เขาบอกว่าการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษบทหนักนะคะอันนี้เป็นหลักกฎหมายปรากฏว่าอย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบคือถ้าทำผิดตามกฎหมายศุลกากรและเกี่ยวกับอาหารและยาถือว่าเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทคือผิดทั้งกฎหมายศุลกากรและผิดทั้งกฎหมายของอาหารและยาด้วยแต่โทษกฎหมายศุลกากรน่าจะสูงกว่านะคะคือระวางโทษจำคุกนะคะสำหรับมาตรา27ระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีปรับเป็นเงิน4เท่าของราคารวมค่าอากรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผิดทั้งกฎหมายศุลกากรและกฎหมายของอาหารและยาดิฉันมองว่ากรณีนี้กฎหมายศุลกากรโทษสูงกว่านะคะก็เลยมาพิจารณาในเรื่องของกฎหมายศุลกากรอย่างเดียวการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษบทหนักค่ะ
ครับขออนุญาตฝากท่านผู้ประกอบการที่มาวันนี้นะครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่เราทำพิธีการศุลกากรเราก็ผ่านบริษัทตัวแทนออกของแล้วคือที่เราเรียกกันว่าชิปปิ้งนะครับ เรื่องนี้ท่านมีสิทธิ์ติดคุกนะครับถ้าเป็นความผิดตามกฎหมายอาญา นะครับเพราะฉะนั้นการที่ไม่อนุญาตถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาผิดตามมาตรา27เลย
เป็นการหลีกเลี่ยงข้อห้ามข้อกำกับนะคะผิดตามมาตรา27แล้วก็อาจจะโยงถึงมาตรา99ว่าสำแดงเท็จด้วยสำแดงเท็จหลีกเลี่ยงข้อห้ามข้อกำกับค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านจะเลือกบริษัทตัวแทนออกของที่ทำงานท่านนะครับท่านคงต้องเลือกบริษัทที่มีคุณภาพไม่เฉพาะแค่ออกของอย่างเดียวเขาควรต้องดูแลเรื่องใบอนุญาตต่างๆหรือให้คำแนะนำต่างๆท่านได้ให้คำแนะนำเรื่อง AAC ได้พวกแบบฟอร์มต่างๆพวกฟอร์ม D Self Cert ต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกเกี่ยวแบบฟอร์มที่มาจาก FTA ต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการจองระวางเรือ Incoterm ต่างๆถ้าคุณต้องเลือกบริษัทที่ทำให้ท่านได้แบบนี้แล้วไม่ใช่ทำเพียงแค่ออกของไปอย่างเดียวนะครับ ถามนะฮะถาม คุณชีวิวันนะครับจริงแค่ไหนไม่ทราบนะครับ นะเดี๋ยวช่วยตอบทีนะครับ เมื่อก่อนนี้มีคนจะส่งออกบาร์บีคิว นะครับบาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิว1ไม้ประกอบด้วย1ไม้เสียบ2มะเขือเทศ3พริกหยวก4ปลาหมึก1ชิ้น5หมู1ชิ้น6ไก่1ชิ้นนะครับถามว่าในกรณีส่งออกแบบนี้นะครับต้องขออนุญาตกี่หน่วยงานครับ ที่ต้องถามตรงนี้เพราะอะไรวะ เนื้อหมูกับเนื้อไก่กรมปศุสัตว์ ปลาหมึกกรมประมง นะครับมะเขือเทศนะครับกรมวิชาการเกษตรนะครับและยังต้องเกี่ยวข้องอาหารอย.ก็เลยถามว่าถ้าแบบนี้ต้องขออนุญาตกี่หน่วยงานครับ แล้วต้องวิธีการศุลกากรต้องทำอย่างไร